เกก็เลยเเดี๋ยวลองดูเนาะลองดูนะคะถ้ายังไงก็จะได้แวะไปทักทายกันเนาะนะส่งกำลังจิตกำลังนะคะ เดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่แกอ่านหรือยังเนาะนะคะเมไมเมทักทายกับคุณต้นนะคะเดี๋ยวนะคะต้นไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บของทั้งวันตกดินเบาๆคาบที่ระยองนี่แหละค่ะคือภาคตะวันออกของเราอะค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือปราจีนบุรีก็เหมือนกันส่งกำลังจิตกำลังใจให้กันและกันนะคะส่งความสุขนะคะพี่เทพจะเป็น พี่ที่น่ารักนะคะไปส่งความสุขให้กับทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะที่พี่เทพสามารถใส่กะเพรา แครอท ถั่วฝักยาวนะคะก็ได้อันนั้นแหละค่ะทานนะคะ พี่เทพถาปัดก็ทักทายกับคุณต้นตาตึงสวัสดีมีความสุขเกิดกันเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าก็อย่างที่ไก่พูดเลยค่ะเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาสะดวกเนาะช่วงเวลาที่สะดวก <laughs> เม เมไม่เมเหรอใช่ไหม นะคะสวัสดีค่ะ ที่อีกยาวนานเนาะนะคะน้องปุ้ยวาสนาก็ทักทายกับคุณซิตี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วมนโอวาปฏิมากรนะคะก็มาทำหน้าที่นะคะในการที่จะ เปิดถ่ายทอดสดเพื่อทักทายพูดคุยกับเพื่อนเราจะรู้สึกว่าเราอะเคว้งนะคะเราจะรู้สึกว่าเราเคว้งนะคะพี่สอนบอกวันไหนถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็อย่าว่ากันเด้อก็มาหาเหมือนเดิม ไม่ยังโน่นะคะน้องกีตาร์บอกสวัสดีค่ะพี่ต้นตาตึงนะคะ น้องจูนทานข้าวหรือยังนะคะสวัสดี พี่แตมบอกทักทายค่ะน้องกีตาร์นะคะคุณต้นก็ทักทายกับน้องวัยรุ่นว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะคะคนนะคะน้องแบงค์จิรพลสาธรบอกว่ากระดิ่งบอบอเตือนค่ะ <laughs> นะคะน้องพัชรีรัตน์บอกทักทายกับน้องจิรพลสวัสดีค่ะพี่ซ้อนนะคะเพจสุดที่สอนก็บอกว่าครับผม นะคะก็ทักทายกับพี่เทพถาปัดนะคะแล้วคือวันนี้ ไปนอนอยู่บ้านหลังนึงเนาะก็ไม่รู้ว่า <laughs> นะคะ ปิดบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ยังสวัสดีค่ะนะคะพี่พัชรีคุณพัชรีรัตน์นะคะก็บอกสวัสดีค่ะนะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณเลวานนะคะพี่เทพถาปัดก็บอกว่าสวัสดีมีปะ <laughs> น้องวัยรุ่นบอกพี่กายผมเก็บร้านก่อนนะคะฝนตกครับได้เลยน้องน้องลาขอบคุณมากๆนะคะ คุณพัชรีรัตน์นะคะทักทายกับเรานะคะ สตาร์รุ่งเรืองนะคะสวัสดีจ้าพี่กายนะคะขอบคุณมากๆเลยน้องดาวสองวันแล้วนะน้องดาวขอโทษมากๆเลยพี่ไก่มากๆเลยนะคะ นะคะน้องทองทยาล่านะคะก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ กับ เมไมเมนะคะขอโทษขออภัยนิดนึงนะคะน้องต้นนะคะรับได้เลยนะคะก็หลับฝันดีมีความสุขนะคะในค่ำคืนนี้นะคะบุญรักษาเทวดาทุกคุ้มครองทุกๆคนเลยนะคะก็ไม่ว่าส่งกำลังจิตกำลังใจให้กันและกันนะคะส่งความสุขนะคะพี่เทพจะเป็น พี่ที่น่ารักนะคะไปส่งความสุขให้กับทุกๆคนทุกๆบ้านนะคะที่พี่เทพสามารถเนี้ย นะก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันและกันนะนะคะนะคะ แล้วก็คุณยายวงนะคะสวัสดีค่ะพี่เทพถาปัดนะคะก็ ส่งกำลังใจส่งความสุขให้กับน้องสมหมายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกันพี่วาสนาทักทายกับน้องวัยรุ่นนะคะสวัสดีจ้าน้องวัยรุ่นนะคะน้องต้นก็ทักทายกับน้องวัยรุ่นว่าสวัสดีครับพี่บ่าว พี่แต้มก็ทักทายกับพี่เลวัตด้วยนะคะ รู้สึกจะแน่นจมูก หายใจจะไม่ออกที คุณยายวงคนอีสานใต้ว่าสวัสดีค่ะนะคะน้องกีตาร์สะใภ้มาเลเซียบอกน้องกีตาร์สวัสดีพี่แบงค์ค่ะนะคะนะคะก็พาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจนะคะที่นำมาส่งให้ในค่ำคืนนี้นะคะนะคะไก่ก็เหลือเวลาเมไมเมนะคะทักทายกับพี่เทพถาปัดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ พี่พัชรีนะคะทักทายกับน้องต้นออดิโอนะคะสวัสดีค่ะในช่วงของการทำงานหรือการพักพักกันนะคะทานอาหารกลางวันอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะนะคะ พอเราได้มาก็ไก่จะไม่มานั่งในห้องแอร์แต่ก็แบบ <laughs> เดี๋ยวไปโดนพัดลมก็จะไม่ได้อีกนะคะก็เลยมานั่งขอมานั่งในห้องแอร์นิดนึง นะคะ แล้วก็พี่อุ้มก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะพี่อุ้มไก่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่อุ้มด้วยนะคะ ตัวแกเองแกก็เนี่ยค่ะก็ แก้วคำบงนะคะสวัสดีค่ะพี่กายขอบคุณมากๆเลยมาส่งกำลังใจนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าน้อง <laughs> ที่เปิดบ้านให้แกไปนอน <laughs> นะน้องสมัยมาเลเซียนะคะน้องกีตาร์นะคะทักทายกับน้องพัชอ่า ฟาร์มหน้าบ้านเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆคือบางทีไก่ไม่ได้เลยนะคะพี่เทพก็บอกว่าส่งกำลังใจสวัสดีมีความสุขนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะสวัสดีค่ะน้องกีตาร์คนสวยนะคะสะใภ้มาเลเซียแม่ลูกชายละคนหล่อนะคะวัยรุ่นนอนนาซางวานะคะสวัสดีนะพี่ไก่คนงามขอบคุณมากๆเลยที่มาส่งกำลังใจนะคะน้องห้องกันเนาะนะคะเราก็เจอเจอกันทุกๆบ้านนะคะทุกๆบ้านเลยนะคะคือเราแวะเวียนกันไปเนาะนะคะก็หอบหิ้วกำลังใจนะคะพี่วาสนาด้วยนะคะคุณยายวงก็โอ้คือไก่ชอบโปรไฟล์คุณยายวงมากเลยสดใสนะคะชรีราชนะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกๆคนเลยนะคะในค่ำคืนนี้ที่หอบหิ้วกำลังใจนะคะหอบหิ้วไมตรีจิตที่ดีพี่แต้มทักทายกับพี่เพจสุทธิสอนทักทายค่ะนะคะพี่แต้มก็ทักทายกับ เย้า <laughs> ทักทายชื้นน่ะนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นๆอย่างนี้นะคะพี่สอนทานอาหารหรือยังโน่นะคะน้องไก่ก็เรียบร้อยแล้วแอดนะคะพี่เทพถาป่าบอกสวัสดีมีความสุขนะคะกับพี่แต้มด้วยนะคะน้องบ่าวแอดก็บอกว่าพี่คุณแต้มสวัสดีค่ะนะคะพี่แต้มก็ทักทายค่ะน้องวัยรุ่นค่ะนะคะน้องวัยรุ่นก็บอกสวัสดีคุณแม่ เบลล่าด้วยครับคุณเบลล่าด้วยครับนะคะน้องจูนก็ทักทายกับน้องทองบอกว่าขึ้นนะคะก็มาปลูกต้นไม้นะคะ ตอนแรกก็ยังเอ๊ะตอนเช้าก็คือเมื่อเช้านี้ตื่นสายนะคะไม่ได้งามนะคะกอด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 นะคะคุณพัชรีรัตน์ทักทายกับยายอ้วนพาเพลินนะคะสวัสดีค่ะคุณโต้งจับยาเท้านะคะบอกโอ้โหผมงอกหมดแล้วกินพาเที่ยวนะคะคุณไก่ขออภัยนะคะกิ่งลืมเวลาไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรพี่กิ่งจริงๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกอีกโปรไฟล์หนึ่งของน้องสวัสดีน้องจูนครับนะคะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะน้องวัยรุ่นก็ทั้ง ฟาร์มหน้าบ้านเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆคือบางทีไก่ไม่ได้คืออยากอยากที่จะไปแต่แบบผมไม่ไหวจริงๆง่วงนะคะพี่เทพถาไปก็บอกสวัสดีมีความสุขนะคะกับตาตาลุ่งเรืองด้วยแต่ละคนนะคะก็ ช่วงเย็นๆก็จะมีเวลาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะเช้าๆก็จะเร่งรีบพอช่วงเวลากลางวันนะคะก็จะ <laughs> คุณนัทยาบอกสวัสดีค่ะยายอ้วนนะคะน้องปุ้ยวาสนาบอกว่าอาจารย์เทพสวัสดีค่ะนะคะยายอ้วนก็บอกว่าสวัสดียังจะมาเปิดบ้านแบบสม่ำเสมอเนาะนะคะถึงบางวันก็จะขลุกขลักบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะคือเราก็คิดแหละว่าเออเราก็ยังเดินหน้าต่อยังจะมาเปิดบ้านแบบสม่ำเสมอเนาะนะคะถึงบางวันก็จะขลุกขลักบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะคือเราก็คิดแหละว่าเออเราก็ยังเดินหน้าต่อแล้วนะคะพอ สักสี่โมงสี่โมงครึ่งเนี่ยนะคะก็จะทานแล้วนะคะ ค่ะ พี่สอนก็บอกว่าดูแลสุขภาพค่ะ ก็ถ้ามีเทศกาลมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้เข้าวัดทำบุญนะคะ ก็เราก็ชัก <laughs> นะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีค่ะคุณบ่าวแอดนะคะ น่ารักน่ารักกันทุกๆคนเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่เลวัตด้วยนะคะ รู้สึกจะแน่นจมูก หายใจจะไม่ออกที นวมนโอวาทปฏิมากรนะคะบ้านนี้นะคะเปิดอยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ พี่อุ้มค่ะพี่เทพถาปัดก็ทักทายกับคุณซิตี้เสาคำนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะนะคะก็ยายอ้วน พาเพลินนะคะก็บอกว่าสวัสดีจ้าน้องวัยรุ่นนอนนานะคะทักทายค่ะ หายไปไหนแล้ว <laughs> ทักทายค่ะนั่นนะคะแล้วก็บอกกับทักทายกับยายอองยายละอองด้วยนะคะครับผมนะคะหัวใจค่อยก็สร้างมันบอกว่ารักๆกอดๆทุกแกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกัน นะคะก็มีบางบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เราต้องเดินเดินไปด้วยกันน่ะนะคะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนะคะพี่อุ้มก็บอกกับหัวใจค่อยก็สร้างมันนะคะสวัสดีทักทายค่ะนะคะพี่สอนเพจทุกที่สอนนะคะบอกว่าภาพชัดเจนเสียงชัดเจนอยู่ค่ะอ่ะเดี๋ยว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 ผัด เดี๋ยวผัดอะไรสักอย่างนึง ผัดบรอกโคลีปลาทอดอู้น่าทานมากๆเลยน้องกีตาร์นะคะนะคะเนาะรักๆกอดๆกันนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับกันและกันนะคะ คือ ตัวเกเองอ่ะคืออย่างนี้ค่ะเนี่ย <laughs> นะก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับกันและกันนะนะคะนะคะ แล้วก็คุณยายวงนะคะ สวัสดีครับกับกับกับอ่า เดี๋ยว <laughs> หายหายหายนะ อ่านน้องปุ้ยปุ้ยทักทายกับน้องสตาร์รุ่งเรืองนะคะ สวัสดีจ้านะคะเพจสุทธิสอน เกก็เลยเอ่อเดี๋ยวลองดูเนาะลองดูนะคะ ถ้ายังไงก็จะได้แวะไปทักทายกันเนาะนะส่งกำลังจิตกับเพื่อนยามเย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ครับใช่นะคะ หมดเลยนะคะ ไม่มีเวลาที่จะ